รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับเราจะพบกันเป็นประจำนะครับสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆในพักหลังเนี่ยเอานวัตกรรมมาใส่กับโมเดลธุรกิจใหม่มากยิ่งขึ้นใน BTimes นะครับไม่งั้นไม่ตั้งชื่อหรอกครับว่าดิจิทัลธุรกิจไทยไปทั่วโลกนะครับโดรนรู้จักกันมาเยอะแล้วแต่ว่าถ้าเราจะใช้ให้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังของประเทศไทยผมกำลังหมายถึงสินค้าเกษตรหรือภาคการเกษตรนั่นเองครับและชายคนนี้กำลังจะบอกว่านี่แหละคือมูลค่าเพิ่มของโดรนที่แท้จริงนะครับ
ต้องเรียกว่าผมได้มีโอกาสแข่งขันรายการสตาร์ทอัพรายการหนึ่ง เป็นการแข่งขันประกวดเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับของประเทศไทยครับ ตอนนั้นเองเราได้รับรางวัล
ครับ
เราก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นธุรกิจ ผมมองว่าเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยเนี่ยคงหนีไม่พ้นเรื่องเกษตรกรรมแน่นอน
อ๋อครับ
เราเลยมุ่งเน้นว่าเราจะช่วยประเทศไทยในเรื่องของเกษตรกรรม คือหนึ่งเลยเนี่ยเกษตรกรรมของประเทศไทยเนี่ยถามว่าใช้เทคโนโลยีมากน้อยเพียงใดผมตอบเลยว่าน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยกับการเกษตรเนี่ยเป็นการเพิ่ม benefit ให้กับเกษตรกรได้อย่างดีเลยครับ
คุณแม็กนี่ส่วนตัวชอบเป็นโดรนไหมฮะ
คือตั้งแต่เด็กครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่น อาร์ ซี เครื่องบินบังคับมาก่อน
โอ้เครื่องบินบังคับอืม
ใช่ และทีเนี้ยเราก็ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นเหมือนมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราชอบตั้งแต่เด็กนะครับก็เลยลองศึกษาแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นธุรกิจครับ
อ่ะ อ๋อ กลายเป็นธุรกิจเลยแล้วทำไมถึงเลือกเอาโดรนมาทำเป็นธุรกิจของเราครับ
ต้องเรียกว่าผมได้มีโอกาสแข่งขันรายการสตาร์ทอัพรายการหนึ่ง เป็นการแข่งขันประกวดเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับของประเทศไทยครับ ตอนนั้นเองเราได้รับรางวัล
ครับ
เราก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นธุรกิจในแนวธุรกิจจริงครับ
ธุรกิจนี้โอ้ตรงนั้นเราก็ได้รางวัลมาแล้วก็พิสูจน์ถึงเรื่องของความสามารถเราแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าโดรนมันใช้งานได้หลายอย่างทำไมจึงเลือกเอาโดรนมาใช้งานกับเรื่องภาคการเกษตร
ใช่ครับ ผมมองว่าเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยเนี่ยคงหนีไม่พ้นเรื่องเกษตรกรรมแน่นอน
อ๋อครับ
เราเลยมุ่งเน้นว่าเราจะช่วยประเทศไทยในเรื่องของเกษตรกรรม คือหนึ่งเลยเนี่ยเกษตรกรรมของประเทศไทยเนี่ยถามว่าใช้เทคโนโลยีมากน้อยเพียงใดผมตอบเลยว่าน้อยมาก
น้อยมากอ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยกับการเกษตรเนี่ยเป็นการเพิ่ม
อือฮึ
benefit ให้กับเกษตรกรได้อย่างดีเลยครับ
อ๋อ
โมเดลเหล่านี้อาจจะมีตัวอย่างจากต่างประเทศให้เราเห็น เขาสามารถทำผลผลิตได้มากกว่าเรา
ใช่
ยี่สิบ เท่า
อ๋อ
นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองกลับกันว่า
อ่า ครับ
ประเทศไทยเราเป็นครัวของโลกอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ทำไมเราจะพัฒนาให้เป็น
อืม
ประเทศเดียวที่แบบเกี่ยวกับการเกษตรของระดับโลกได้อะครับ
โดยใช้เทคโนโลยีของโดรนเข้ามาช่วย
ใช่
โดรนของคุณแม็กเนี่ยของ NOVY หรือที่เราเรียกว่า NOVY Drone เนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำอะไรได้บ้าง
คืออย่างของเรานะครับ NOVY Drone เนี่ยเราก็จะมีการทั้งเป็นโดรนสำรวจเพื่อตรวจสอบความอุดมสมบูรณ์ของพืชนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยเราจะมี report ออกมาแล้วว่า
อ่า
บริเวณใดของแปลงเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากน้อยเพียงใด
อ่าฮะ อ๋อ
เราจะวางแผนการพ่นเนี่ยให้กับโดรนการเกษตรไปพ่นในระบบอัตโนมัติได้ ทีเนี้ยครับพอเราได้ report ข้อมูลมาปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะมีโดรนที่ไว้ใช้สำหรับการพ่นเนี่ยเป็นการพ่น
อ่า
โดยระบบอัตโนมัติตามโปรแกรมครับ
เลอโอ้โหแสดงว่าไม่ใช่โดรนตัวเดียวกัน
ใช่
ต้องแยกตัวกันอีกต่างหาก
ถูกต้อง เพราะว่าโดรนที่ใช้พ่นสารเนี่ยต้องแบกรับน้ำหนักเป็นสิบลิตรอะครับ
อ่า ของน้ำยาถูกไหมฮะอ๋อเพราะฉะนั้นโดรนเก็บภาพก็ต้องเบาละนะฮะส่วนโดรนที่ทำงานจริงๆในการพ่นสารต่างๆเนี่ยก็ต้องมีรองรับน้ำหนักได้มากขึ้นอ๋อครับ
ใช่ ถูกต้องครับเป็นคนละลำกัน
เป็นคนละลำกันทีนี้พอพ่นเสร็จไปแล้วเนี่ยครับอะไรต่อฮะสำหรับบริการของเรา
อ่าจริงๆการพ่นของเราเนี่ยเราก็จะครอบคลุมทั้งวงจรการดูแลเกษตรนะครับก็คือเราก็จะดูอย่างที่ผมบอกไปก็คือเราจะรู้
ครับ อืม
นะครับประสิทธิภาพว่าสวนเราตอนเนี้ยอาการเป็นอย่างไรบ้าง
อ่า
แล้วเราก็จะเริ่มดูแลแล้วว่าเราต้องใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ดูแลอย่างไรพ่นสารใดลงไปครับ
ครับ อ๋อ
ทีเนี้ยก็จะเป็นการดูแลในช่วงของการพ่น พ่นสารของเกษตรกรครับ
อ๋อ ครับซึ่งปกติยาวนานไหมฮะช่วงพ่นเนี่ยฮะ
ช่วงขึ้นอยู่กับพืชครับมีทั้งหลักสามเดือนถึงปีครับอันนี้อยู่ที่พืชจริง
อ๋อเหรอ เหรอบางพืชก็ใช้เวลาพ่นกันเป็นปีนี่เหรอโอ้ครับฮะ
ๆใช่ครับ อย่างอย่างบางที่เนี่ยจะปลูกข้าวเป็นนาปี
ฮะ
บางที่ปลูกเป็นนาปังเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาครอบหนึ่งเนี่ยต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ
ใช่ อืม อ๋อครับฮะตอนนี้เราใช้โดรนเนี่ยเข้าไปทำเรื่องอย่างเงี้ยเฉพาะเรื่องข้าวอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
อือฮึ จริงๆที่เรามุ่งเน้นไปตอนนี้เราจะเป็นพืชไร่เพราะพืชไร่เนี่ยปริมาณต่อไร่เนี่ยมันเยอะ
พืชไร่ มันเยอะมากอ่ะอืม
นะครับเพราะฉะนั้นโมเดลธุรกิจเนี่ยมันก็ถือว่าคุ้มค่า
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราพยายามที่จะกระโดดไปสู่พืชสวน
ทำไมฮะ
เพราะพืชสวนมีมูลค่านะครับผลไม้ต่างๆเนี่ยมีมูลค่าอย่างมาก
อ๋อฮะ ครับฮะทำมานานแล้วยังครับเนี่ย
ส่วนเนี้ยผมเริ่มมาตอนนั้นเนี่ยเมื่อประมาณสักห้าปีก่อนมันมีปัญหาปัญหาหนึ่งเกิดที่จังหวัดประจวบ
ครับ ฮะ
คือมะพร้าวทุกต้นเนี่ยเป็นหัวหัวล้าน เพราะว่ามันเป็นสีขาวไปหมดครับมันโดนหนอนหัวดำกัดกินหมด
อ๋อ โดนหนอนอ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าการที่คนจะไปดูปีนขึ้นไปดูทีละต้นเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมาก
เออ
เพราะฉะนั้นความสูงของต้นไม้เนี่ยต้องดูแลด้วยโดรน
อ๋อครับ
เราจึงใช้โดรนขึ้นไปเพื่อสำรวจ
อืม
ให้เห็นตัวศัตรูพืชครับ แล้วก็ใช้โดรนในการฉีดพ่นที่ปลายยอดมันได้
โอ้ อ๋อครับมาแสดงว่าจุดเริ่มเราอยู่ที่ตรงนั้นถูกไหมครับแล้ว
ถูกต้องครับมะพร้าวเลยครับ
มะพร้าวเป็นตัวเริ่มเลยแล้วก็เปิดทำให้เราเข้ามาสู่ทั้งพืชไร่พืชสวนมากขึ้นแต่ว่าเรื่องอย่างเงี้ยถ้าพูดตรงๆนะคือมันไฮเทคมากสำหรับชาวไร่ชาวสวนเพราะเขาอยู่กับดั้งเดิมมาตลอดเลยตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาเราด้วยไหมครับ
ใช่ครับ อ่าแน่นอนครับว่านี้คือปัญหาหลักของเรา เมื่อสามปีที่แล้วผมบอกเลยว่าผมเดินเข้าสวนไปเนี่ย
ครับ
เกษตรกรไม่มีใครรู้จักเทคโนโลยีโดรนออกมาเลยนะครับ
ครับอ่า
คือเดินเข้าไปเขาจะบอกอุ้ยไม่ไม่ไม่น่าเป็นไปได้นะ
อ่า
แต่เราก็สู้เรื่องการให้ความรู้เทคโนโลยีกับเกษตรกร แล้วก็เน้นการทดลองจริงให้เขาเห็น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเริ่มเห็นแล้วว่าผลที่เราเปรียบเทียบเนี่ย
ครับ อืม
จากดั้งเดิมกับจากใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันมีความแตกต่างไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ครับ
เขาก็เริ่มที่จะเปิดใจ
อืม อืมแล้วก็รับให้มีการเอาโดรนเข้ามาทำมากขึ้น
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ตอนนี้พื้นที่ที่เราให้บริการไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ภาคไหนเป็นหลักครับ
หลักๆจะอยู่ภาคกลางกับภาคใต้ครับ
กลางกับใต้โอ้สินค้าก็จะแตกต่างกันเลยถูกไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องเป็นพืชไร่กับพืชสวนอย่างชัดเจนเลยครับ
ครับแล้วทางเหนือกับตะวันออกเฉียงเหนือยังไม่ได้ขึ้นไปหรือว่า
กำลังจะ
ไป
ไปครับ
อ๋อครับฮะคือที่เราทำมาถึงขั้นนี้เนี่ยแสดงว่าไอ้สิ่งที่เราประสบความสำเร็จเรื่องการไปแข่งโดรนมาก็ได้รางวัลนะฮะแล้วก็เป็นวิธีคิดใหม่ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเอามาใช้ด้วยเนี่ยนะครับถือว่าเราทำมาถึงจุดที่เราพอใจแล้วอย่างครับกับบริการนี้
ครับ จุดหลักที่ผมจะมุ่งไปเนี่ย ผมมองถึงเรื่องของแพลตฟอร์มมากกว่า
เป็นแพลตฟอร์ม
อย่างที่ผมบอกคุณบัญชาไปนะครับว่าข้อมูลที่ผมเก็บมาได้เนี่ยมันจะเป็น Big Data
ใช่
ขนาดใหญ่
อ๋อ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็น ผล benefit ที่เราจะได้ครับ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะพัฒนาแพลตฟอร์มเนี่ยให้เป็นแพลตฟอร์มสำหรับประเทศไทย
อ๋อ ครับ อืม
จะเป็นข้อมูลการเกษตรของประเทศไทยเลยว่า
อืม
การเกษตรประเทศไทยเราจะพัฒนาไปทิศทางใดข้อมูลเหล่านี้ครับเราทำงาน
อ่า
co กับหน่วยงานรัฐบาลได้สบายมาก
ครับฮะเพราะฉะนั้นที่สุดแล้วมันก็คือการบริหารจัดการข้อมูล Big Data
ใช่ครับ
ที่ได้จากเครื่องมือของเราและบริการของเราตรงนี้ครับฮะแพงไหมครับอาถ้าถามตรงๆสมมติมีไร่หนึ่งอยากจะทำใช้โดรนอย่างเงี้ย
จริงๆนะครับราคาเนี่ยถ้าเทียบกับการใช้งานในปัจจุบันเนี่ยถือว่าต่ำกว่า
อืมครับอย่างนี้ชาวไร่ชาวสวนเขาไม่ติดใจกันแย่เลยเหรอครับ
ไม่ติดใจครับแค่เปิดใจรับมันเท่านั้นเอง
เลยครับ ถึงถึงนาทีนี้เขาเปิดใจรับมากขึ้นไหมดีขึ้นใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ ดีขึ้นครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคือพอเราไปทำความทำจริงให้เขาเห็นเนี่ย
โอ้ ครับ
มันมีผลที่เปรียบเทียบให้เห็น
อืม
ชัดเจน เป็นตัวเลขออกมาเป็นผลออกมาชัดๆ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเห็นเม็ดเงินที่จะได้ว่ามันจะได้มากขึ้นจากส่วนใด แล้วก็สามารถปรับลดต้นทุนจากส่วนใดลงได้บ้าง
อืม และในที่สำคัญก็คือสามารถที่จะใช้โทษฮะสมมติอาจจะใช้ปุ๋ยหรืออาจจะใช้อะไรก็ได้เนี่ยนะฮะสามารถประหยัดและก็ลดของเสียได้ด้วย
ถ้าผมบอกกันตามตรงนะครับในเรื่องของการเกษตรเนี่ย
ครับ
ความรู้เรื่องปุ๋ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นส่วนนี้เองเนี่ยเราก็มีการให้ความรู้เกษตรกรไปด้วยครับ
ใช่ อ๋อเหรอ
เพราะการที่มีเทคโนโลยีดี แต่ว่าขาดความรู้บางส่วนไปเนี่ย
อืม อ่าฮะ
มันก็ไม่เป็นผลที่ดี
อืมครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายตรงนี้ก็คือเดินหน้าสู่การบริหารจัดการข้อมูล
ถูกต้องครับ
หรือ Big Data ที่ใหญ่ที่สุดอ๋อครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับทำไมถึงคิดว่าการที่ธุรกิจคนไทยใส่ดิจิทัลเข้าไป ผนวกกับเทคโนโลยีเข้าไปด้วยและยังสามารถแก้โจทย์ในทัศนคติเดิมที่คนไม่เข้าใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการจะทำเทคโนโลยีในยุคสมัยใหม่กันต่อไปนะครับและวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณกฤตธัช สาทรานนท์นะครับหรือว่าคุณแม็กกรรมการผู้จัดการของบริษัท NOVY สองศูนย์หนึ่งแปด ในรายการ BTimes นะครับขอบคุณครับคุณแม็กครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับและทั้งหมดนี้คือ BTimes นะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ